สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับสายๆจักหน่อยพี่น้องเก้าโมงสิบโมง โอ้เมื่อยพี่น้องเลียนหยอดกดพี่น้อง ว่าสิลงไปไล่เต้าสันเดพี่น้องบ่าวแอร์ก็ได้ เราไปเบย นาฬิกาก่อนพี่น้องเอาเก้าโมงพอดีพี่น้อง เก้าโมงเศร้าหกเศร้าเจ็ดนาทีเนาะครับเนาะ ก็สิลงไปน้ำไล่เต้าลงเบิงพี่น้องเขาเจ้าหมานกัน ผู้ละสิบโลห้าโลบางคนก็ได้แน่บ่ได้แน่สันเดเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้บ่าวแอร์ก็ เฮ็ดแนวตักเต้านี่พี่น้องอันนี้แนวตักเต้าเนาะ นี่สีเขียวอันนี้ตัวนี้ได้ตักเต้าครับ สีแดงอองต้องพี่น้องเฮ็ดใหม่ อันนี้กระปุกสองที่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ พ่นสีแดงก็เพื่อว่าการมองเห็นก็ได้ชัดเจนเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ใส่ฟุตบอลพี่น้อง ตัวเบ็ดบ่าวแอก็สิใส่ตัวยาวๆซี่ครับนี่ดวงเบ็ดเนาะครับเนาะ ผู้ลังคนเพิ่นก็ที่บ่าวแอเก็บได้นี่เพิ่นก็ใส่แบบนี้ได้พี่น้องนี่ สีขาวๆแบบนี้นี่อันนี้อันของบ่าวแอเก็บได้นี่ เนาะครับเนาะ ของเจ้านี่คือกันครับผม แต่ว่าเจ้านี่เอียงจักหน่อยครับบิดแงงๆอยู่ครับผมเอียงมันเนาะ อ่า แต่ของมากบ่าวแอที่ใส่เบ็ดดำตะขอยาวนี่แหละครับพี่น้อง ความยาวก็บ่ยาวปานใดดอกครับแล้วแต่อันผู้นั่นเพิ่นเพราะว่าปลามันกินหนาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิ สิบกว่าหน่วยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอก็สิปล่อยเต็มสติมเลยพี่น้อง เอาเต็มแม่น้ำโขงเลย แดดจ้าๆเอ๊ะแว่นตาบ่าวแออยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ เอาแว่นตาไปนำพี่น้องเพราะว่ามันบ่แสบตา เลยใส่เหยื่อกันพี่น้อง ใส่เหยื่อแล้วก็สิออกไป จอดเบิ่งเขาเจ้าว่ามีผู้ไปผู้มาบ่ ถ้าบ่มีก็บ่าวแอก็สิออกปล่อยเลยพี่น้อง เต็ม เศร้ากว่าหน่วยพี่น้อง เบิ่งมันนี่มันสิมีผลงานให้บ่าวแอบ่อยากพออยู่ครับสิบกว่าโลคือเพิ่นนั่นแต่ว่าเต้ามันสิรับได้บ่ครับแต่ของเพิ่นก็น้อยๆนึงเด้ล่ะพี่น้องก็ซ้ำกันนี่ล่ะแต่เพิ่นก็ได้เก้าโลสิบโลสิบเจ็ดโลก็มีพี่น้อง แล้วมื้อวานก่อนเนี่ยเพิ่นก็ได้สิบเก้าโลตัวนึง แต่บ่าวแอบ่พออยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ขอให้พ่อเนาะสิได้ทดสอบสิได้เรียน รู้เพิ่มเติมไปนำว่า ต้องจังใดแด่ซั่นนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเนาะบ้านผมก็เอิ้นเต้าแต่ว่า จักสิวางได้ภาษาเพิ่นเนาะพี่น้อง กับบ่าวแอก็ฟุตบอลมันอัน เสียหน่อยเสียน้อยเสียหลายพี่น้องบ่าวแอก็เลยเอาป๋องสองที่มาพ่นสีเอาเลย สองที่ของไดเกียวเนาะครับเนาะขวดใหญ่จังซี่ อ่ะค่อยมาเบิ่งกันได้เนาะพี่น้องลุ้นกันว่าเป็นจังใด มีลมหรอพี่น้อง ปล่อยปะ อ่ะ ลมก็ลมแล้วพี่น้องไป พร้อมเรียบร้อยพี่น้อง มันมาเด้ออย่านั่งเลยปล่อยเลยพี่น้องออกมาแล้วพระเจ้า ลำหนึ่งเก็บเต้าอยู่พี่น้อง ใจเย็นๆจะเฝ้าลง พุ่น พุ่นก็ปล่อยมาคือกันพี่น้องออกไปพุ่นลำหนึ่ง เออ มันมานเด้อ เอาหลงถิ่มก่อน ไปแล้วพี่น้อง เจ้านั้นเก็บแล้วครับ พี่น้องไล่ตาบ่ รอลุ้นกันพี่น้องเลย เสียงเครื่องมากเลยพี่น้อง เบาแย่นึงก็ มาอีกลำหนึ่งพี่น้องครับที่ล่อกับโอ้ บ่ไหววะเนาะพี่น้อง รอรุ่นเบาเอพี่น้อง ฟังเสียง นำหาเต้าคือกันเจ้านั่นพี่น้อง อ๋อตึมให้เบาแอร์มึงดูดู ไหนบ่ บ่ได้สันพี่น้อง ยกมือบ๊ายบาย เบาแอร์กันนึกว่า บ่มีไผพี่น้องออกมาอย่างสองลำสามลำ โอ้ ให้ขึ้นอีกจักหน่อยพี่น้องเพราะว่า ทิมระยะห่างจักหน่อย รอรุ่นพี่น้อง โอ้ขึ้นมาแล้วมันพาเต้าซะแม่บัดนี้พี่น้อง ขึ้นมาถึงจังหวะเขามุ่งจุดศาสตร์พอดีพี่น้อง เออลอยอีกหน่อยนี่วิดหลังกันเลยพี่น้องเอ้าบ่แน่ดอกเนาะ พอเรือผ่านก็อาจจะตีเลยก็ได้พี่น้อง ตกใจเบิดพี่น้องนึกว่าแม่น บ่เอาอีหลีได้เว้ย คลื่นเรือกระทบพุพี่น้องแตกอ้ารวด บ่แอนึกว่าปลาตีเบ็ด ผ่านจุดยุทธศาสตร์ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ ตีก็ตีแถวนี้แหละพี่น้อง อยู่เป็นได้ ตามเรื่อยๆพี่น้องคุณพี่น้องขึ้นอ้าอ้าคุณ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ เราแอกกันนึกว่าปลากินเลยพี่น้อง เลี้ยวไปขาวภาพรถ อีกหลายกิโลอยู่พี่น้องเบาแอร์สิ ไหลเงาๆลงเบิ่งมือนี่ อยู่บ่พี่น้อง บ่อยู่ แต่ป่าน้อยพี่น้องบ่ใหญ่ปานใด ปล่อยไปก่อนครับ แต่ว่าอยู่บ่คนล่ะแต่ว่าคือบ่มีบ่โดดบ่หยังพี่น้องแต่ที่แรก ปุงดงอยู่ สงสัยคาบบ่ถึกตัวเบ็ดพี่น้องเอารอรุ่นตัวใหญ่พี่น้อง ตัวน้อยก็ปล่อยไปก่อน เอา ต้องคืออยู่อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าอาจจะเป็นตัวน้อยบ่ตัวใหญ่ ก็เลยปล่อยให้เพิ่นไปน้ำกันก่อนเนาะไปก็ไปกวนกันซื่อๆนะพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง ก็ได้ปล่อยไปพร้อมกัน ติดเครื่องบ่ได้เสียงดัง ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ว่า เพิ่นกินมาได้เสียงเลยนะเงียบเลยพี่น้อง ปลาใหญ่นี่บ่มเลยพี่น้องโอ้ ด้วยออกไปล่างๆล่างๆครับพี่น้อง โอ้ขึ้นขวดบึกใหญ่ทำไมพี่น้องขวดลิตรคุณโอ้ย เห็นบ่พี่น้องคุณน่ะ สายดึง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 อยู่พี่น้อง ขึ้นได้ นี่พี่น้อง หนึ่งเต็มหนึ่งเต็ม เอา ไปนี่ละเอา อยากให้เขาฟังพี่น้องเฮา เหลืออีกครึ่งทาง บอกเอกปล่อยเงาเลย โอ้ลูกนั่นคือไปอยู่ฟังพี่น้องบัดนี้ แนวใดล่ะพี่น้องเกาะติ โอ้ไหลมาอยู่ อืม อ้าว หรือตัวนั้นก็ปลาติพี่น้อง บอกว่า คือมาซาก็โม่แท้ โอ้ยไปใส่ใส่กับไปพี่น้อง น้ำคุณ อ่ะแหกมาหนึ่งเต็มแล้วพี่น้องเดี๋ยวรออีก ครึ่งทาง เก็บดอกพี่น้องเก็บเทื่อเดียวเลย ที่แรกเบาแย่ว่าสิมาเก็บนี่แล้วก็จะปล่อยออกเปลวพุ่นนะกลางโค้งพุ่นเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ลองน้ำนี่ อ่าพุ่นอองลองอองลองพุ่นซากระมูเสียเพิ่นนั่น ถึกลมพัดพร้อมเนาะพี่น้อง ไป น้ำกระเด็นละไงพี่น้องปลาได้ยินเสียงเนาะเนาะ พี่น้องเห็นบ่สีแดงคือเครื่อง เอารอลุ้น ไปเป็นแถวสั้นละ เอาพี่น้องจอดพักลมก่อนแพตกปลาข้าเจ้า มีฮอตนม นมแล้วก็ยังเนาะพี่น้อง ผ้าห่มมุง <laughs> ยามนั้นเพิ่นตกปลาเนาะพี่น้องนอนตกปลา <laughs> อันนี้ก็เลยพี่น้องเอ้ยยังไงเลยอองลองอองลองมาน้ำหลังโมนี่อยู่ ผู้ใดเนาะขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยพาเต้าอีกกันอีกแล้วเอา ว่ากันเนาะ <laughs> ลมพัดสิเขาฟังอีหลีเด้พี่น้องนี่ เพิ่นนี่ โอ้เรือสินค้าพี่น้อง ทางสปปลาวก็ขึ้นมาโฮมกับเต้า เต้าก็ถือลมพัดเขาฟังเบิดพี่น้อง อ่ะรุ่น หน่วยที่เหลือครับเบ็ดที่เหลือคุณพี่น้องอยากขี่บ่เรือใหญ่ มีเต็นท์กลางพร้อมเลยสงสัยกลางคืนเพิ่นนอนเพิ่งดาดฟ้าครับ พี่น้อง <laughs> ได้เก็บเต้าน้ำหลัง เฟีย โอ้ย สีมันก็บ่มานให้แล้วพี่น้อง เขามาฟังปันนี่ เดี๋ยวตามเต้าก่อนพี่น้องเอ้ยแตกสะนาโมเบิดถึงลมถึงเรือ ใหญ่พาน มีกินให้จักโตบ่หุ้มแล้ว คาอัน อ้าโถพี่น้องเอ้ย มานให้จักโตบ่ ใส่แน่ล่ะพี่น้อง ก็ไปตารุ่นอยู่เด้ปล่อยลงมาก็ได้พี่น้องผุเป็นเฟือนเป็นเฟือนอยู่ แต่ว่ามันโท่มกับเรือเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ น่าสิมีโชคมีลาภให้ได้นะ ปูก็ได้ โอ้ย ปูนพี่น้อง อันนี้ฮอดพี่แล้ว เดี๋ยวเบิ่งนี่ส่งเงียบเงียบพี่น้อง โอ้ย ป้าถั่วอันหนึ่งออกไปนอกคุณพี่น้อง ปลาก็คือบ่กินให้แน่เนาะพี่น้องเนาะ แมนบ่บุล่ะครับญี่ปุ่นน่าสิแมนอยู่พี่น้อง คนบ่กระดกบ่กระดิกให้เลยพี่น้องเนาะ ฮะ ได้ตัวหนึ่งอยู่ดอกครับ พุ่นพี่น้องไปเบิ่งพุ่น หอดหัวดอนไข่พี่ แม่นของบ่าวแอบ่พี่น้อง บ่แม่นว่า ขวดบิ๊กคือกันอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่มีเบ็ด เดี๋ยวบ่าวแอลงไปใต้ก่อนนี่ก่อนพี่น้องไปเบิ่งกัน ว่ามีลงเรือบ่ หาเพิ่นออกหน้ามาก่อนเนาะครับเนาะ ครับหัวดอนไข่ พระเจ้าไหลมองกันกันไหลนี่ล่ะพี่น้อง โอ้คือสิบ่ลงมาฮอดพี่ดอกเต้าบ่าวแอ ไปพี่น้องขึ้นเลย บ่าวแอว่าบ่ลงมาอยู่ ยาวเหยียดเลยพี่น้อง <laughs> อ่าบ่แน่พี่น้องเนาะอาจจะกินน้ำลังให้ก็ได้โซกมัน สีเงียบเงียบพี่น้อง บ่กระตุกบ่กระตึกหยังเลย อึบ นู่นอันหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้อง เอ้ยบ่บุ้ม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 ให้ได้เว้ยพี่น้องให้เห็นบุ้มบุ้มเราหางบัมบัมแล้วโอ้ของแท้แหละพี่น้อง นี่แหละกระปุกตัวนี้ละมันพี่น้อง <laughs> ได้ตัวหนึ่งของเพิ่นตามวาดเลย อึ๊บนะ ท่านหมดละพี่น้อง สองหน่วย อ่าเดี๋ยวบ่าวแอเก็บเต้าให้เรียบร้อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่แน่เอาเยาอาจเดียวจักลองหนึ่งเนาะ เอาอีกจักเที่ยวหนึ่งพี่น้องแต่บ่ฮอดพี่ดอก สิเอามากเลยแต่มงบ่าวแออยู่หั่นล่ะเนาะครับเนาะ นิดหน่อยครับ บ่าวแอสิปล่อยอีกลองหนึ่งก่อนพี่น้อง เพราะว่าเหยื่อยังเหลืออยู่เนาะเดี๋ยวบ่าวแอปล่อยอีกจักเที่ยวหนึ่งครับระยะทางบ่ไกลบัดนี้ครับเอาแค่จักสองโลหน่อยๆพอพี่น้อง ก็เก็บเนาะครับเนาะ เพราะว่า พระเจ้าก็ขึ้นเบิดแล้วนะ <laughs> เหลือแต่บ่าวแอผู้เดียวเอามาเบิ่งพี่น้องว่าสิมีผลงานบ่แต่ว่าได้แต้มหนึ่งไว้แล้วเนาะครับเนาะล่องแล้ว บัดนี้ ค้นหาบิ๊กบอสลองเบิ่งพี่น้องอ่า หาบอสลองเบิ่งดูสิเป็นจังไดบอส เอาเลยได้พี่น้องจัดการเลยเนาะ โอ้ยกวกขี้ยา พี่น้อง อืม มันมันให้ได้เด้อ โอ้ โอ้ยเกาะกันพี่น้องเดี๋ยวเบาเอะ โอ้เกาะกันพี่น้อง เอาเบาเอะเก็บกล้องก่อนพี่น้อง เป็นสองกลุ่มเลยพี่น้องเต่าเบาแอ อ่ะไปจังไดก็ไปเด้อว่าแต่มันมันเนาะ ฮะแดดก็เริ่มฮ้อนแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยว ผ่านจุดนั่นแล้วบ่าวแอก็สิเก็บประมาณสองกิโลครับผมบ่าวแอเก็บเต่า รอบแรกก็ เรือผ่านดูดูเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังได้มีแต้มหนึ่งอยู่เด้พี่น้องแต่ว่างวดนี้นิ่ง เพราะว่าทุกคนเพิ่นสู้แดดบ่ไหวเพิ่นกลับแล้วนะพี่น้องฮ้อน เนาะเขา จุดสำคัญแล้วพี่น้อง ดีดเต่าให้บ่าวแอเบิ่งกันนะบ่เบิ่งกันนะเนาะพี่น้อง โอ้กลุ่มนั่นออกไปไกลเลยพี่น้อง กลุ่มนี้เห็นร่องน้ำอยู่ เงียบเงียบบ่มีผลงานเก็บเต้าพี่น้อง บ่มีอันผิดสังเกตเลยครับลูกใดก็นิ่งอยู่ บ่พอบอดแล้วมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ได้แต่ลูกเจี๊ยบ โอ้บ่าวแอก็ฮ้อนเด้บาดนี้พี่น้องปลาบ่ถืกแน่ฮ้อนเด้บาดนี้โอ้แต่ว่าน้ำโขงนี่เย็น พี่น้อง ได้ตัวเดียวพี่น้องสองรอง บ่าวแอก็เมิดแห้งแดดก็แรงแรงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นี่ ได้อยู่ครับรองแรก แต่วันนี้ยังอยู่เลยซ้ำสองเนาะพี่น้องเนาะซ้ำสองแห้งแล้วเลยบ่ตีบ่บ่อนบ่อะบ่อึให้เลย จังไดก็ได้แต้มหนึ่งครับผม เฮ็ดหยังกินดีพี่น้องว่าซ้ำนี่เนาะ แกงใส่หน่อไม้ส้มดองบ่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มเนาะบ้านบ่าวแอเอิ้น หรือสิป่นบ่าวแอก็มักป่นกันพี่น้องอ่ะฝากติดตามแน่พี่น้องเนาะ มาตามหาใหม่ครับบิ๊กบอสแม่น้ำโขงสิ สิได้จักโล ของเพิ่นได้สิบเจ็ด สิบแปดโลกันเนาะครับเนาะ บ่าวแอเอาจักเจ็ดโลแปดโลห้าโลนี่ก็ ดีใจยิ้มเปิ้นๆแล้วพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมสุขสำบายดีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเดินทางทางใดแคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีครับ